สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับผมอ่าสวัสดีปีใหม่ลูกค้า Most Best Car ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมดหยิบรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมเป็นเจ้าตัว TOYOTA MAJESTY นะครับผมตัว สองจุดแปด นะครับคันนี้เป็นตัวรุ่นรองท็อปตัวพรีเมียมนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเป็นตัว MPV สุดหรูยอดฮิตนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็สุดพรีเมียมเลยนะครับผมราคาจับต้องกันได้เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวมดจะพามารับชมสำหรับภายในภายนอกกันก่อนนะฮะมาเริ่มกันจากด้านไฟหน้าของเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟ double projector แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีเป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีมาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับส่วนของด้านหน้าเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวกล้องหน้าให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะฮะโลโก้ Toyota โครเมียมตรงกลางนะฮะแล้วก็ตัดโครเมียมสี่ชิ้นแบบนี้เพิ่มความหรูหรานะครับผมแล้วก็ลงมาด้านล่างจะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันนะฮะตัวสเกิร์ตนะครับเขาติดมาให้รอบคันเลยครับสำหรับตัวเจ้าของเก่านะครับผม ดอกยางนะฮะแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด ลาย diamond cut นะฮะออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับตัวกระจกข้างนะฮะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างตัดเป็นตัวสีดำเงา piano black แบบนี้มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ มีเป็นตัวกล้องมองด้านข้างให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้แบบนี้สามารถปรับช่วงเอนนอนได้แล้วก็สามารถปรับช่วงพักขาได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขามีเป็นตัวเบาะนวดแลมบ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัว Majesty นะครับเป็นตัว MPV นะฮะสุดหรูยอดฮิตนะครับเป็น MPV สิบเอ็ด ที่นั่งกันเลยนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นตัวรถครอบครัวนะครับผมขนาดใหญ่หรือว่าเป็นตัวรถระดับผู้บริหารได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะภายในก็คุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัดคาดลายไม้ตรงแผงประตูแบบนี้มาให้นะฮะเพิ่มความหรูหรานะฮะกระจกออโต้ไฟฟ้านะครับสองบานด้วยกันนะครับผมแล้วก็ระบบ central lock ไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับตัวกุญแจคันนี้นะครับผมมีมาให้สองดอกนะครับมีครบหมดหมดเลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบ multifunction ด้านบนคาดลายไม้มาให้แบบนี้ด้านล่างหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับแล้วก็สำหรับตัวใต้พวงมาลัยเขาจะมีเป็นตัว ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะตัวระบบ Cruise Control นะฮะมีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มัลติมีเดียนะครับครบครันนะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับผมเป็นตัวปุ่มภายในห้องโดยสารแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับผมขับใช้งานไป เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับผมอ่ะย้ำว่า เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลืมบอกปีรถไปคันนี้เป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม อ่าแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับผมเป็นหน้าจอทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลแล้วก็มีเป็นตัวที่กรองแอร์ nanoe เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมเป็นตัวระบบเกียร์ออโต้นะครับผม อ่ะจะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มองหาหรือตามหาอยู่นะครับเป็นเจ้าตัว TOYOTA MAJESTY แบบนี้นะครับแอร์ด้านหลังเขาก็สามารถปรับแยกส่วนอิสระได้นะครับ control แรงลมแอร์ได้เลยนะฮะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องรบกวนผู้โดยสารด้านหน้านะครับอ่ะแล้วก็อ่าตัวเปิดปิดประตูนะฮะสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาแบบนี้ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเลยนะส่วนสเกิร์ตเขาติดมาให้รอบคันเลยนะครับด้านหลังก็มีสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับผมถือว่าหล่อเหลาเอาการเลยนะครับส่วนราคาคันนี้นะฮะถือว่าจับต้องได้เลยนะครับลดราคาลดราคานะครับต้อนรับปีใหม่นะครับลดกระหน่ำท้ายปีอ่าสิ้นอ่าต้นปีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ขออภัยครับราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับย้ำว่าราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับจองให้ทันนะสำหรับราคานี้รอยเม็ดอาร์คเรียงชัดเจนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัว L ตัว R อยู่ครบแบบนี้หัวน็อตไม่เคยมีรอยขันรอยถอดนะครับเป็น MPV สุดหรูระดับพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์คุ้มค่าต่อการใช้งานแล้วก็ อ่าคุ้มค่ามากเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นแบรนด์หลักยอดฮิตเจ้าตลาดอย่างตัว Toyota ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะฮะ อ่ะลองทักมาติดต่อสอบถามกับมดกันมาก่อนได้เลยนะครับผมนัดวันมาดูรถนัดวันมาจองรถได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่ซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมลองทักมาปรึกษาเคสโดยตรงกับมดก่อนได้นะครับติดต่อโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับ สี่ เก้า ศูนย์ครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สี่ เก้า ศูนย์นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะครับเดี๋ยวยังไงมดจะแปะลิงก์ contact ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ มดมีเพจหลักด้วยนะครับผมลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ